สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องน้อง Lodjana Longxan อีกแล้วเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาเจอกับน้องรถอีกแล้วเนาะมื้อนี้น้องรถมีคลิปตลกตลกมาให้พี่ FC เบิ่งเนาะมื้อนี้น้องรถอยากนำคลิปนี้มา reaction เนาะเป็นคลิปตลกจากประเทศไทยนั่นเองที่เป็นคลิปตลกโฆษณา เป็นคลิปที่โฆษณาตลกเนาะทุกคนที่สมัยตะกี้ก็ประมาณ 8-9 ปีหลังแล้วทุกคนก็ภาพมันอาจจะเป็นแบบเบลอๆมัวๆเนาะเพราะว่าช่วงนั้นก็อาจจะเป็นแบบ เป็นการเป็นยังเป็นแบบจอแบบขาวดำอย่างประมาณนี้หั้นนะสมัยนี้ก็จะเป็นแบบรีวิว สินค้าก็อีกแบบหนึ่งเนาะก็จะแตกต่างกันหลายเนาะสมัยตะกี้เบิ่งแล้วก็แบบติดนะทุกคนเบิ่งเพราะว่าสมัยตะกี้มันบ่มีโทรศัพท์เนาะก็ได้เบิ่งแต่โทรทัศน์เราก็จะได้เบิ่งแบบ เบิ่งหนังแล้วก็แบบมีโฆษณาคั่นสิก็เบิ่งแบบเฮาเวลาเฮาเบิ่งเฮาก็คลายเครียดเนาะตลกเนาะทุกคนสมัยตะกี้ก็ม่วนเนาะเวลาเฮาเบิ่งโทรทัศน์จังซี่แบบมีโฆษณาแบบตลกๆมาให้เบิ่งก็คลายเครียดแล้วก็ม่วนได้เบิ่งหลายคนจังซี่นะมื้อนี้ก็เลยว่าอยากนำ คลิปมา reaction ให้พี่ๆเบิ่งเนาะเพราะว่าเป็นคลิปนี้เป็นแบบโดนแฮงละที่เพิ่นได้โฆษณาสมัยตะกี้พุ่นนะทุกคนก็จะมีแบบคลิปดังๆก็จะมี <coughs> โฆษณาดังๆอะ โฆษณาเนเจอร์กิฟ กาแฟเนเจอร์กิฟนะแล้วก็อันมีจี้เจียมจับมือกันเวลาสิตกแล้วก็มีอีหยังอีกนะขนมห่อนหั้นนะขนมห่อนเย็นแล้วก็มีหลายๆอันที่น้องรถจื้อเลยเดี๋ยวมื้อนี้น้องรถจะพาทุกคนมาเบิ่งโฆษณาตัวนี้ว่ามันสิเป็นตาหัวแล้วก็ม่วนส่ำใดเนาะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งคลิปเต็มพร้อมๆกันเนาะถ้าแม่นไผมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องรถเด้อเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งโฆษณาพร้อมๆกันเลยนะคะเพราะว่าคลิปนี้น้องรถเบิ่งแล้วก็บ่ยอมจะมาหัวคนเดียวเนาะจะมาให้พี่ๆเบิ่งนำกันเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะคะ
มาสายทำไงดีทำเป็นป่วยดิ
วินัยคุณมาสายอีกแล้วนะ วินัย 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 วินัย
วันหลังขอโทษครับผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้
เป็นโฆษณาที่โด่งดังเนาะสมัยตะกี้
จอง 27-28 ตุลาคมนี้ 026188999
มาร์คจะไปงานเลี้ยงกับแม่ ไปแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดีกว่านี้หน่อย
มาร์คเป็นตัวของตัวเอง มาร์คผิดตรงไหน
มาร์ค
นาฬิกาหรูใส่แล้วดูดี แถมฟรีเมื่อตัดแว่นที่ร้านแว่นท็อปเจริญถึง 28 กุมภาพันธ์ศกนี้ ไปงานอะไรครับเนี่ย
380 บาทครับพี่ อุ้ย380ใช่เหรอ อ้าวหายไปได้ไงเนี่ยอยากรู้ไหมครับ ว่าเงินหายไปไหน ที่เงินของพวกเราหาย ก็เพราะไปจ่ายแทนผู้ใช้น้ำมันเปลืองแบบเนี้ย เราต้องเอาเงินกองทุนน้ำมันของพวกเรา ไปชดเชยวันละ290 ล้าน แต่เราจะแบกภาระไปได้อีกนานแค่ไหน ก็อยู่ที่การใช้น้ำมันของเราแล้วล่ะครับ
วันนี้ไปไหนกันดีอะ ไปบ้านอ้อยไหม
ไม่เอาอ่ะบ้านอ้อยรกจะตาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ สินมั่นคงเหรอรถชนแถวเมงจ๋าอะพี่รีบมาหน่อยนะพี่
พี่ชาติ
อ้อย นี่มันใครอะ
พี่ชาติเนี่ยค่ะมันโปะยาสลบอ้อยแล้วมันจะเอาอ้อยไปขายด้วยนะคะพี่ชาติ
สินมั่นคงสวัสดีครับนี่รถพี่ใช่ไหมครับ ทำงี้เหรอ ทำงี้เหรอ ตาย เนี่ย ครับเอกสารครับ มาเร็วเตรียมเร็วซ่อมเร็ว
สินมั่นคงประกันภัยโทร 1596 สีขาวครับร้อนขนาดนี้ต้องฮอนเมนโทลิตัสสีขาว ลูกอมมีไว้อมฮอนเมนโทลิตัสอมแล้วเย็น
ก่อน
แกะก่อนแกะแล้วอมอมแล้วเย็นฮอนเมนโทลิตัส
นี่พวกเธอ นี่โรงเรียนนะไม่ใช่ที่บ้านแต่งกายให้มันสุภาพแต่เถอะเคารพสถานที่บ้างชุดนักเรียนนั้นมันมีเกียรติรู้ไหมที่มีการศึกษาเขาไม่แต่งตัวแบบนี้เสื้อลูกกางเกงอย่างนี้ก็ถอดเสื้อมันเรียนเลยสิ แล้วกางเกงเนี่ยเอาของน้องมาใส่ที่เนี่ยไม่ได้สอนวิชาฮิปฮอปหลวงพ่อเอวต่ำแล้วผมมันไปทำอะไรมาเล่นสักแข็งเลยหรือว่าจะเอาไปเสยใครวันละล้านวันจบนานสอน
เคี้ยวแล้วมันมันนะเบื่อเบื่ออยู่หายเลย ชิคแบบสติ๊กมีคริสตัลบี
บริษัทเรารับผิดชอบทั้งหมดนะครับ พี่จะเปลี่ยนอะไหล่แท้ให้น้องก็แล้วกัน
ลูกพี่เปลี่ยนอะไหล่แท้เลยเหรอ
ใช่ก็ลูกค้า
น้องครับแค่นี้นะโอ้โหมันซ่อมได้ฝากระโปรงบุบๆเคาะๆขึ้นมาไม่ต้องเปลี่ยน
ทำประกันชั้นหนึ่งนะ
ไฟหน้าแตกๆเอาตาช้างหยอดเข้าไปจัดเรียงเข้าที่ไม่ต้องเปลี่ยนกระจกหน้านะน้อง
มันก็ไม่เหมือนเดิมดิพี่
ใช่ไม่เหมือนเดิมน้องคนขับรถเร็วปะ เร็วครับพี่ขับรถเร็วแล้วเห็นไหม มองไม่เห็นครับ
ใช่ใช่แล้ว เหมือนเดิม
ครับผม
พี่ผมขอเปลี่ยนเถอะ
เอาเป็นว่าไม่เปลี่ยนแล้วกันอะไรนะครับ
ถ้ารถพี่ชนแบบนี้บ้างอ่ะ
พี่ขับรถดีแต่ถ้ามันชนจริงๆนะ พี่ก็ไม่เปลี่ยนน้องดูรถพี่รถ
ใจเขาใจเราคือสิ่งที่เราสอนพนักงานเสมอ กรุงเทพประกันภัย
สวัสดีครับพี่แดง
ยืมเงิน
ครับ20,000ครับ
ไม่มีปัญหา แต่พี่ขอชื่อน้องเบอร์โทรที่อยู่ที่ทำงาน
ที่อยู่ของพ่อแม่ของเมียแล้วก็โรงเรียนลูก เดี๋ยวก่อนปกติกลับบ้านกี่โมงเสาร์อาทิตย์ชอบไปไหน
ที่ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อแค่
เรื่องทะเบียนพี่
ของ่ายได้ไว ศรีสวัสดิ์ เงินติดล้อ มาสายทำไงดีทำเป็นเนียนดิ
ผนังไม่เรียบเลยครับปัญหามันคงอยู่ที่
ปูนผิดสเปคครับหัวหน้ามันก็เลยทำให้ผนังไม่เรียบเนียน
ไม่เนียน
ทุกอย่างทำให้มันเนียนขึ้นได้เพราะว่าเราสามารถที่จะ
ไม่เนียน
ครับผมเชื่อมั่นครับหัวหน้า
คุณไม่เนียน
คุณน่ะไม่เนียน
ผม คือ แต่ผมคิดว่าผม
ไม่เนียน
วันหลังจะไม่มาสายแล้วหัวหน้าครับ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่าธนาพัฒน์วิภาวดีใกล้ จ้อง 27-28 ตุลาคมนี้ 02-618-8999
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงเมื่อ22 ปีก่อนซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นาง14
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้ามหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งเป็นที่ที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้
ไปพบข้าลีเซียซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวัน
จางม่านเจอแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาว
วิงเวียนศีรษะหน้ามืด
ของแม่เจ้า
ก่อนที่จะเจอเจ้า
ใช้ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิ้ว
ปีก่อน
เดี๋ยวยัง
เดี๋ยว
ไปเถอะ เดี๋ยวก็ไปทำงานสายพอดีหรอก
ก็ไปสิ
ไปซื้อแว่นท็อปเจริญก่อนทั้งคู่เลยป่ะซื้อหนึ่งก็แถมหนึ่งถึง 30 เมษายนนี้เอาเข้าไป
อาสายทำไงดีทำเป็นยุ่งเลย
พี่เบื่อจริงๆไม่ตรงสายไม่ ลูกค้าคนหล่อไม่ชอบคนที่ไม่ตรงต่อเวลา เอ๊ะฟังนะ ฟัง
วินัย
ไม่ใช่อย่างนั้น
วินัย
ไปกี่ครั้งแล้ว
วินัย
ไป
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่าธนาพัฒน์วิภาวดีใกล้ จ้อง 27-28 ตุลาคมนี้ 02-618-8999
ไงครับ
ครับ การพักผ่อนเนี่ยสำคัญนะครับ เจ้านายรู้ คิดจะพักคิดถึงคิดแคท
คิดแคท คิดแคท
ติดต่ออะไรคะ
ผมจะมาขอ คือ
อะไร เอาอะไร ถุงยางก็แค่นั้นแหละ
ก็จะไปกลัวทำไมล่ะเวลาทำอะไรดีๆอ่ะ ยืดอกพกถุงดิ
ก็ได้เบิ่งจบกันไปแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นโฆษณาตั้งสมัยโดนๆ7-8 ปีหลังแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นโฆษณาที่แบบดังได้ในสมัยนั้นอยู่ในโทรทัศน์เนาะที่ในแบบเพิ่นคั่นโฆษณาคั่นรายการหั้นนะทุกคนก็เป็นโฆษณาที่แบบตลกแล้วก็โด่งดัง เบิ่งแล้วก็คลายเครียดเนาะในสมัยตะกี้ก็ได้ก็คือ โฆษณาที่แบบติดปากที่สุดก็คือโฆษณาจีเจียมมันเวลาจีเจียมจะตกละอันดึงมือกันหั้นนะแล้วก็เนเจอร์กิฟ แล้วก็ฮอนเนาะ แล้วก็อีหยังอีกนะ คิปแคปคิปแคปขนมคิทแคทอันนี้หั้นนะทุกคนเป็นโฆษณาที่ดังแล้วก็แบบตลกในสมัยตะกี้แบบเว้าติดปากเนาะสมัยตะกี้ก็เบิ่งแล้วก็ คลายเครียดได้ดีเนาะอันนี้ก็เป็นอันการ โฆษณาในสมัยตะกี้ก็จะต่างอันจากสมัยปัจจุบันหลายแฮงเนาะสมัยตะกี้ก็จะเป็นแบบ อาจจะเป็นภาพมัวๆได้หน่อยนึงเนาะเพราะว่าสมัยตะกี้ก็ดนแฮงและอาจจะยังบ่ทันสมัยเท่าเดียวนี้เนาะอันนี้ก็เป็นคลิป ที่โฆษณาจากประเทศไทยที่ตลกและก็เฮฮาคลายเครียดได้นะทุกคนเป็นจั่งใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องรถเด้อโอเคค่ะ ถ้ามีคลิปดีๆน้องรถจะมา reaction ให้เบิ่งอีกเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคบ๊ายบาย